ไม่รู้ว่าภาพชัดไหม เสียงชัดไหมนะ ตอนนี้นะคะสาวแซบก็อยู่บริเวณหน้าสถานีโอคาชิมาชินะคะ ในย่านอุเอโนะเนาะ ก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตกันที่ตลาดอเมโยโกะค่ะ ใครเข้ามาแล้วแวะมาทักทายกันนะคะ วันนี้เสียงแหบเสียงหายไปหน่อยนะ มาตามสัญญานะคะ หลังจากที่บอกว่าเออเราจะแวะมา Live ให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ โอ้ ขอบพระคุณมากค่ะ มีเพื่อนๆตามมาจาก YouTube ด้วย เอ้ย จาก Facebook ด้วย เมื่อกี้แอบไป Live ใน Facebook มาแวบหนึ่งนะคะ ก็กลัวเพื่อนๆใน Facebook จะน้อยใจ แล้วก็กลัวเพื่อนๆใน YouTube จะน้อยใจด้วยนะ เราก็เลยต้องแบ่งเวลาให้ทั้งสองบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ก็ตอนนี้สาวแซบอยู่บริเวณหน้าสถานีโอคาชิมาชินะคะ ในย่านอุเอโนะเนาะ แล้วก็ด้านหลังของสาวแซบนะคะ ก็เป็นตลาดอเมโยโกโชนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวทริปด้วยกัน หิมะยังมีอยู่ไหมโตเกียวไม่มีแล้วค่ะ นนทบุรี ว้าว มีเพื่อนมาจากนนทบุรีด้วย คุ้นเคยอุเอโนะใช่ไหม สวัสดีค่ะ ทักทายตามมาจาก Facebook ขอบพระคุณมากค่ะ แสดงว่าชมไม่จุใจเนาะ เรามาชมกันต่อใน YouTube เนาะ ใช่ วันนี้อากาศฟ้าครึ้มมากเลยนะคะ วันนี้อากาศ แปด องศาเนาะ แล้วก็ฟ้าเนี่ยแบบอึมครึมอะ บรรยากาศมันน่านอนมาก ถ้าอยู่บ้านก็คงแบบสาวแซ่บคงไม่ลุกจากที่นอนนะ ก็คงจะซุกตัวอยู่บนที่นอนอุ่นๆ ขอบคุณค่ะ มีเพื่อนๆตามมาจาก Facebook เยอะเลย ดีใจจัง คิดถึงญี่ปุ่นมาก เมื่อไหร่จะได้ไปนั่นน่ะสิ เราก็อยากให้แบบเออเขาเปิดประเทศเร็วๆเนาะอะไรอย่างเงี้ย ไม่กล้าพยากรณ์เลยอะ ตอนแรกนี่ก็เตรียมให้ที่บ้านมาหาเหมือนกันนะคะ เตรียมหลายเตรียมแล้วก็เฟลเหมือนกัน ณ ตอนนี้คือยังไม่เปิดนะคะ เพราะว่าเนื่องจากโอมิครอนระบาดเนาะ ทางญี่ปุ่นเองเขาก็เพิ่งประกาศ เอ่อ สถานการณ์เขาเรียกอะไรอะ ภาวะกึ่งฉุกเฉินนะคะ หรือที่เรียกว่ามันโบใน สิบสาม จังหวัดนะคะ ซึ่งโตเกียวก็อยู่ในนั้นด้วย จริงๆแล้วมันประกาศมันก็เหมือนไม่ประกาศ เพียงแต่ว่าพวกร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บริการปิดเร็วขึ้นเท่านั้นนะคะ ปิดสองทุ่ม อ่านคอมเมนต์ไม่ทัน ภาพชัดเสียงชัด ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับความห่วงใยค่ะ ใช่ มาที่ที่คุ้นเคย เพราะว่าเห็นเพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าคิดถึงอุเอโนะเนาะ เราก็เลยอยากจะพามาดูนะคะ อ๋อ เพิ่งดูคลิปชิน ชินจูกุจบ มาดู Live ต่อเลย ขอบพระคุณมากค่ะ ชินจูกุนี้ตั้งใจทำมากเลยนะ เพราะว่าสาวแซ่บแบบเดินนานมาก แล้วก็คลิปยาวมากด้วย แอบเกรงใจเพื่อนๆเหมือนกันว่า เออ คลิปมันตั้งหนึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆจะแบบเบื่อหรือเปล่า แบบเสียเวลาดูหรือเปล่านะคะ โอเค เพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนาะ เดี๋ยวคงเบื่อหน้าสาวแซ่บแล้ว เดี๋ยวจะให้กลับกล้องให้ดูนะคะว่าเรายืนกันอยู่ตรงไหนนะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณหน้าสถานีโอคาชิมาชินะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆทราบหรือเปล่านะ ว่าถ้าเราจะมาอเมโยโกะเนี่ย หรือว่าตึกม่วงเราสามารถเดินทางได้สองแบบ จะลงที่สถานีอุเอโนะก็ได้ ถ้าจะมาตึกม่วงก็จะเดินไกลนิดนึง ถ้าจะเดินให้ใกล้ก็นั่งรถไฟ เจ อาร์ นะคะ มาลงที่โอคาชิมาชิ ก็คือสถานีนี้เลย ถ้าไปตึกม่วงก็เดินตรงไปนะคะ แต่ถ้าเราจะไปอเมโยโกะเราก็มาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นเอ่อด้านหลังของตลาดอเมโยโกะนะคะ ถ้าเราจะไปอูอุเอโนะเราก็เดินตรงอย่างเดียว เดี๋ยวก็จะถึงสถานีอุเอโนะนะ ใช่คนเยอะเนาะ คนเยอะเหมือนแบบว่าเปิดประเทศแล้วนะคะ ส่วนด้านหลังจากตรงที่สาวแซบยืนนะ เดี๋ยวจะค่อยๆ pan กล้องให้เพื่อนๆดู ตรงนี้ใครที่เป็นสาวก Uniqlo จี ยู นะคะ ก็คงจะระลึกถึงแล้วก็จำกันได้นะคะ เพราะว่าตึก Uniqlo อยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ ของสาขาอุเอโนะ แล้วก็ตรงนี้ซอยนี้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นรถไฟเนี่ยที่เพิ่งวิ่งมานะ อันนี้เป็นรถไฟสายเคฮินโฮกุนะคะ สายสีฟ้า ก็วิ่งไปถึงโอมิยะเออวิ่งไปถึงไซตามะเลยเหมือนกัน เส้นทางเนี้ย ถ้าเพื่อนๆเดินเลียบทางรถไฟไปเรื่อยๆ ก็จะไปถึงอากิฮาบาระ ดังนั้น สามสี่ ที่เนี้ยอากิฮาบาระอุเอโนะ แล้วก็เอ่ออาซากุสะมันเป็น route เดียวกัน เป็นเส้นทางเดียวกันนะคะ ใครวางแผนเที่ยว เพื่อในอนาคตมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็รวบตึงตรงนี้เอาไว้ ด้วยกันได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราหันมาดู วันนี้มากับพี่อบลุงนะคะ หลังจากที่พวกเราไปทำงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วในโตเกียวนะ
เขียวพอดีเลย
ก็ ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ มีเวลางานเร็ว เราก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวพาว้าย เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาเอ่อ Live ให้ชมกัน ได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ こんにちはถูกต้องค่ะ こんにちはแปลว่าสวัสดีนะคะ หรือว่าสวัสดีตอนบ่าย แต่ส่วนใหญ่ก็จะทักทายด้วยสวัสดีこんにちはนะคะ ก็เดี๋ยวไปเดินเที่ยวกันนะคะ นี่ก็เป็นสภาพบรรยากาศสดๆณตอนนี้นะคะ ว่าเออบรรยากาศตลาดอุเอโนะเนี่ยเอ้ยตลาดอเมริโกเนี่ยเป็นยังไงคึกคักแค่ไหนนะคะ ร้านค้าที่มีปิดไปแล้วก็มีอยู่นะคะ ส่วนร้านกอล์ฟนะคะ ของฝั่งนักกอล์ฟก็ยังอยู่ยังอยู่ด้านขวา
ของฝั่งนักกอล์ฟ <laughs>
นักกอล์ฟนะไม่ใช่นักก๊อปปี้ <laughs> อันนี้นักกอล์ฟนะคะ
อา
ก็ยังอยู่ร้านนี้ร้านดังนะคะนิกินิกิกอล์ฟนะคะ ใช่ค่ะ วันนี้พี่อบลุงมาด้วยนะคะ เพราะว่าเรามาทำงานกันที่โตเกียวแล้วก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยเราก็เลยมา
กระเป๋าใบละพัน
หืม แต่จริงๆจะบอกว่าสาวแซ่บมีร้านประจำร้านขายกระเป๋าอะอยู่ที่กินซ่าตรงข้ามกินซ่าซิกร้านนั้นชื่อว่าคาเลนนะคะ
อืม
กินซ่าคาเลนก็ยังอยู่
นี่เป็นร้านที่นักท่องเที่ยวไทยชอบมากินนะ
ใช่ร้านข้าวหน้าปลาดิบนะเขามีภาษาไทยด้วยนะ
ข้าวหน้าปลาดิบ อืม
มีภาษาไทยด้วยแล้วก็เหมือนเราอ่านเจอว่าเขาเขียนผิดแต่ตอนนี้เหมือนเขาเอาออกไปแล้ว เพราะว่า
<laughs> ไม่ใช่ร้านนี้มั้ง
ร้านนี้แหละร้านนี้แหละใช่ไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้
อ๋อเหรอ
ก็ไม่มีภาษาไทยแล้วตอนนี้เหมือนเขาเปลี่ยนป้ายใหม่ป่ะเหมือนมีสองป้ายหรือเปล่า
เออไม่มีแล้ว
ทราบอยู่ <coughs> โอ๊ย <coughs> พาไปกินสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ ตอนนี้สตรอเบอรี่ใช่
คนเยอะมาก
สตรอเบอรี่มีมาขายแล้วเดี๋ยวเราส่องห่างๆอย่างห่วงๆอันนี้เป็นเชอร์รี่นะคะ <coughs> เป็นเชอร์รี่เป็นเอ่อส้มจุกเนาะ
นี่เชอร์รี่
ขอบคุณมากค่ะพี่พัชริน
แล้วดูหนวดปลาหมึก หนวดละพันสอง
นั่นหนวดหรือแขน <chuckles>
อาจจะเป็นแขนปลาหมึกก็ได้
เพื่อนเยอะมาก เดี๋ยวเดินซอยนี้แล้วกันเนาะร้านขนมที่อยู่ด้านในซอยเมื่อกี้ก็ยังอยู่นะคะ แต่ว่าที่เดินมาตรงนี้เพราะว่าอยากให้เห็นบรรยากาศแบบที่ขายของสดนะคะเพราะว่าปกติเราจะมาเย็นนะร้านจะปิด อันนี้ก็ยังเปิดอยู่เนี่ยเห็นบรรยากาศแบบนี้นึกถึงตลาดกิมหยง
เออใช่
อันนี้ก็เป็นร้านขายพวกถั่ว
ถั่ว
นะคะถั่วต่างๆที่อุเอโนะนี้ก็คือเป็นศูนย์รวม
นี่จะบอกว่าเสื้อหนาวเนี่ยขายถูกมากเลยนะ
สินค้าต่างๆมากมาย หืม
ถ้าไม่แน่ใจว่าเป็นมือสองหรือเปล่านะ
สองชั่วโมงพอดี
แต่ว่า
อาจจะเป็นสินค้าเกรด
ราคาแบบ
บี ไหมหมายถึง
หกร้อยบาท
ใช่
พันกว่าบาท
ก็ถ้าไม่ได้คิดอะไรมากนะใส่ใส่อยู่บ้านใส่แบบเพื่อฟังก์ชันก็โอเค
อืม อืม
มันอาจจะตกรุ่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปเดินกันต่อนะคะ อย่างที่บอกว่าตลาดอุเอโนะเขาไม่ได้ขายแต่ของสดอย่างเดียวเขาก็จะมีพวกของแห้งของฝากต่างๆมากมายนะอย่างอันนี้ก็เป็น อิคุระนะคะเป็นช่วงลดราคาละโอ้ปลาไหลญี่ปุ่นก็ลดราคา ลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อย เยน เนี่ยนะคะ <coughs> โอ๊ยสำลัก <coughs> สำลักน้ำลายตัวเองสงสัยพูดเยอะไป นี่ก็เป็นบรรยากาศ วันนี้ถือว่าคนเยอะไหมถือว่าคนเยอะ โซนนี้เป็นโซนแบบพวกเสื้อผ้านะ ยังยังไม่ถึงโซนแบบอิซากายะโซนกินดื่มอะตรงนั้นแบบคนเยอะมากนะคะเดี๋ยวเราเลี้ยวไหมพี่อ๊อฟหรือไงหรือตรงดีกว่าตรง
เออได้ตรงไปก่อน
อ่าโซนนี้เรายังไม่ได้เดินนะคะ อ่าใช่ค่ะ Virtual Virtual Train Trip in Japan นะคะ ถ้าอยากอยากทราบว่าเป็นยังไง เดี๋ยววันเสาร์นี้ลองมาติดตามชมนะคะ ก็เป็น Live สดเนาะ สาวแซบเอ่ออาทิตย์หน้าวันเสาร์สาวแซบจะมี Live สดนะคะ พาเพื่อนๆเที่ยวรถไฟแบบ Virtual Tour เออ เป็นเอ่อเที่ยวภูมิภาคโทโฮกุนะคะ ก็เป็นการ Live ระหว่างสาวแซบอบลุงนะคะแองเกิลแล้วก็น้องจักรน้องเอมนะคะเจแปนมาเซ ก็มา Live ด้วยกัน อ้าว เดินผ่านร้านนี้มาซึโมโตะคิโยชินะคะ อัปเดตนิดนึงว่ามีหน้ากากอะไรมาหน้ากากอนามัยอะไรใหม่ๆบ้าง ซึ่งปัจจุบันก็มีหลากหลายชนิดนะ ที่ขายดีๆก็เป็นทรงนี้นะคะ ทรงแบบ ทรี ดี เนาะสาวแซ่บซื้อไปแล้วยังไม่ได้ลองใช้เลยยี่ห้อนี้ ที่เมืองไทยน่าจะน่าจะมีน่าจะมีเยอะ อ๋อ เออ ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เจ เอ็น เก้าห้า นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นโซน อ่า อันนี้ก็หน้ากากอนามัย ยี่ห้อเนี้ยสาวแซ่บชอบนะ Iris Healthcare เขาจะมีเป็นทรงที่แบบใส่แล้วหน้าวีอะค่ะ ก่อนหน้านี้คือซื้อไปใส่ประจำ แต่ว่าตอนนี้รุ่นที่ใส่อะไม่มีขาย ก็จะเป็นดีไซน์นี้แล้ว ส่วนอันนี้ก็เป็นหน้ากากอนามัยแบบมีกลิ่น เลมอนกุหลาบ แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ <coughs> ลาเวนเดอร์ <coughs> โอ๊ย ขออภัย เดี๋ยวให้พี่อบช่วย พี่อบ พี่อบมาพากแทนหน่อย ขอรับประทานน้ำนิดนึงนะคะ วิกตอเรียนมาร์คไม่แน่ใจว่าดีไหม แต่ซื้อมาแล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปลองก่อนแล้วเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะบอกว่า ว่า ว่ามันโอเคหรือมันไม่โอเคนะ
อ๋อ นี่นะครับ สภาพบรรยากาศตลาดอเมโยโกะที่มันเป็นโซนขายของสดนะ ก็จะมีคนเยอะแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นร้านเหล้านะ ไม่ใช่เหล้าปั่นนะ เป็นร้านเหล้าที่เขาเปิดในบริเวณอเมโยโกะนะครับ นี่คนเยอะมากเลย อันนี้ก็เป็นที่เป็นปลานะ ขายปลา มาดูสตรอเบอรี่อันนี้นี่ใหญ่มากเลยนะ นี่คนญี่ปุ่นยังบอกเลยว่าใหญ่มาก อืม
หนึ่งพันห้าร้อยเยนใช่
พัน กล่องละพันห้าร้อย
มีทั้งหมด แปดลูก
เออ อันนี้เป็นปลานะครับ
ปลาตัวละห้าร้อยเยนอะตัวนั้นอะ
อืม มันก็ไม่แพงนะ ตัวละร้อยห้าสิบบาท
ปูดีกว่า
นี่นะกุ้งอ่ะถาดละสามร้อยนะ
สามร้อยบาทใช่ไหม
เออ ถูกดี
ปูนี่ไง ปูสี่ตัว สี่ตัวพันเยน
ก็สองร้อยกว่าบาทนะ
แต่ว่าเป็นตุเป็นปูแบบฟรีซมานะ
อันนี้เป็น
นี่ไงหอยที่พี่โอ๊คชอบอ่ะ หอยอาวาบิ
อ๋ออาบาโลน่ะเหรอ
ใช่
อันนี้คือเปาฮื้อเหรอ
หอยเป๋าฮื้อ
เมื่อวานไปเมื่อวานได้กินไปนะ อร่อยมากเลย
ห้าตัวสองพันเยนเท่าไหร่อ่ะ
เออ
หกร้อยบาท
ของเมืองไทยแพงใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวดูคอมเมนต์กันหน่อยมา
ใช่แพงอยู่
อันนี้คือขาหมู
ถูกนะเนี่ย
คากิอ่ะ
ใช่ขาหมูเป็นกีบเลย
อืม
อันนี้แพ็คหนึ่งห้าร้อยเยนเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ก็เป็นร้านคนจีนที่เขาเอาของไทยของเวียดนามของจีนมาขายนะครับ
ใช่ พี่อ๊อฟจะซื้อตะไคร้ดีไหม
อืม
ตะไคร้สามร้อยเยน
ได้อยู่ เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าไปดู กินตะไคร้ห่อละหนึ่งร้อยบาทไทย
เก้าสิบบาท ระหว่างนี้ขอช้อปปิ้งไปด้วยนะทุกคน พี่อ๊อฟเมาท์มอยกับเพื่อนๆไปก่อน
พอจะทราบเรื่องวีซ่าลงทุนญี่ปุ่นไหม จริงๆเรื่องวีซ่านักลงทุนญี่ปุ่นจริงมี มีอบรมฟรีอยู่เยอะนะครับในญี่ปุ่นเขาจะมีบริษัทที่เขา ดูแลเรื่องการ การจัดตั้งบริษัทก่อตั้งบริษัทแล้วก็ ใช้ใช้การก่อตั้งบริษัทวีซ่าเอามาเอามาเป็นวีซ่า เพื่ออยู่ที่ญี่ปุ่นได้นะ ก็เดี๋ยวไว้ไว้ถ้ามีโอกาสจะลงไว้ใน Facebook ให้นะครับติดตามเพจไว้นะเพราะว่ามี training ฟรีบ่อยๆเรื่องเรื่องการลงทุนในญี่ปุ่นนะอ่า
อ่า ไก่ ซี พี
เออ
เขา frozen มาใช่
ของ ซีพี มาถึงนี่เลยใช่ไหม
เท่าไหร่ไม่รู้อะ แต่มันใหญ่มากเลยกินไม่หมด
อืม
แถวยาวมากเลยอะ เอาไงอะ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาซื้อมันยังไม่ปิดเออคนเยอะ
เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อแล้วกัน
นะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคนเอเชียใน เพื่อนบ้านเนี่ยนะจีน
ค่ะ โอเคค่ะไปกันต่อ
ก็ อันนี้เป็นร้านขายน้ำหอมใช่ไหม อืม
ใช่ค่ะ โอเค เปลี่ยนมือ
อืม อ่านคอมเมนต์
ทัวร์ทิปของฉันจากดอนเมือง ยินดีต้อนรับนะคะ จะไปเยี่ยมแม่ที่ญี่ปุ่นเปิดประเทศหรือยังคะ ยังไม่เปิดนะคะ <coughs> โอ๊ย
แต่ดูเหมือนเปิดแล้วนะเพราะคนเยอะ
ใช่ จนเรา
แต่ดูเหมือนเปิดแล้วเลยนะคนเยอะมากเลย
เราก็ยังตกใจ
ใช
ได้เปิดให้เที่ยวหรือยัง
่
เราก็ลุ้นนะคะว่าจะเปิดเมื่อไหร่
แต่ถ้าให้ถ้าให้เดาเนี่ยโอไมครอนอ่ะมันกำลังจะ ถึงการอวสานของโควิดแล้วนะ
อ่าฮะ
ก็ ไม่ไม่น่าจะนาน
โอ๊ย ขอบพระคุณมากค่ะ มีคนบอกว่าให้เอาตะไคร้ไปต้มช่วยลดอาการไอได้ ขอบพระคุณนะคะ วันนี้พูดเยอะมาก อ๋อ ได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันวันเสาร์เนาะ มาชม Live พร้อมกันนะคะ คนเยอะมาก ใช่ พาเที่ยวทิพย์บ่อยๆ ได้เลยค่ะ อยากจะแบ่งให้ไทยสักสิบองศา
อ่าไปนะครับ ไปกันต่อ นี่ก็เป็น แซลมอนนะ แซลมอนคนญี่ปุ่นเขาเรียกว่าซาเกะ เออซาเกะซาเกะ นี่นะครับ เขาก็ไม่ได้เรียกว่าแซลมอนนะแต่บางบางร้านส่วนใหญ่ก็เขียนแซลมอนเลยนะเดี๋ยวนี้ อ่า อันนี้ก็เป็นพวก ขนมผลไม้ ให้เขานึกว่าสาวแซ่บเป็นคนจีนนะ อันนี้ฮาวใส่เลย
อันนี้หาวใส่
<laughs> อันนี้ก็เป็นร้านฮ่องกง ร้านกวางตุ้ง ร้านจีนนะครับ มันมีอาหารเกี่ยวกับร้านกวางตุ้งเยอะมากเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นเคบับนะ คนเยอะมากเลย ให้ดูบรรยากาศโดยรวมหน่อย
คึกคักมากอ่ะคึกคักจนคิดว่าแบบว่าทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้วนะคะ
อ่าคึกคักมาก ใช่
เมื่อกี้เขาหนีห่าวใส่เรา
ใช่
เราก็ หาวหาวใส่
อ่า
<laughs>
สาวแซ่บก็พูดจีนได้ปะ
ได้จีน <chuckles> หนีห่าวหนีห่าวมาวอเหินห่าวหนีเนอร์
อ๋อ สาวแซ่บจ
เรียน
จีนแต้จิ๋วพูดได้ไหมหนีห่าวพูดว่าไง
ไม่รู้ <chuckles> พูดไม่ได้
อ้าว
พูดได้แค่นี้ พูดได้แค่ เออ แค่นี้โอยเทียโอยตาฟังได้ แต่ว่าพูดไม่ได้ อันนี้กุ้งถังนะคะอามาเอบิ
หน่อยซาซาเอะ
เป็น ใช่ เป็นพวกหอยแบบเขาขายเป็นแบบแพ็คอะอันนี้ก็คือเป็นแบบพวกของที่เขา
อืม
freeze ราคาจะถูกกว่าของสด ส่วนนี้เป็นแบบปลาสดๆนะ คนเยอะมากเลย น่าจะเป็นช่วงที่เขาเริ่มลดราคาแล้วล่ะพี่โอ๊คเพราะว่าเขาจะกลับบ้าน
อ๋อใช่ใช่
ก็มีทั้งแบบว่าสดๆ แล้วก็เป็นแบบ freeze นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความคึกคักนะคะ ของตลาดอเมโยโกะ อันนี้เป็นปู ปูตำส้มตำไหมนี่ อ๋อ กล้องบางครั้งชัด บางครั้งไม่ชัดต้องขออภัยนะคะ คิดว่าจะเป็นเรื่องของสัญญาณไฟ Wi-Fi เนาะอย่างที่สาวแซ่บบอก
กุ้งใหญ่มากเลย
ใช่ อ๋อ นี่เป็ดพะโล้ ขาหมูนะคะ ดูแล้วน่ากินมาก อ่า เดินมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซนชาเขียวนะคะ ร้านชาเขียวซอฟต์ครีม
หันไปดูด้านนี้หน่อย เป็นอะไรนะ นี่นะครับ ก็จะมีด้านหน้านะครับ ที่เป็นประตูสัญลักษณ์ทางเข้าสู่อเมโยโกะนะ คนเริ่มเยอะแล้วนะ อันนี้ก็เป็นร้านรองเท้า แล้วก็มีร้านอาหารไทยที่เขายังอยู่นะ มีอยู่ชั้นสองนะครับ มีมีธงชาติไทยติดอยู่ด้วยนะ
ผ่านร้านขนมไม่ได้นะคะ เรามาส่องขนมกัน อย่างอันนี้นะ ก็เป็นเยลลี่ผลไม้ สาวแซ่บชอบกินมากๆนะคะ เขาก็นี่มีบอกเลเวลความความนุ่มกับความแข็งด้วยนะ น่าจะเป็นแบบแพ็กเกจใหม่ แต่ก่อนจะไม่เขียนนะคะ อันนี้นุ่มระดับสอง อร่อยมาก ที่สำคัญคือเขาใส่คอลลาเจนจากยี่ห้อเมจินะ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิกรัม เป็นขนมที่สาวๆชอบ ขายดีนะคะ ป๊อกกี้ กล่องหนึ่งประมาณเท่าไหร่อะ สามสิบบาท สามสิบบาทนะคะ อันนี้ก็เป็น item หน้าหนาว เขาก็จะเป็นพวกเนี่ย เป็นพวกถุงร้อน แต่ว่าเป็นถุงร้อนที่ใส่ในรองเท้าเนาะ ก็เป็นแผ่นนะคะ เราก็ไปติดไว้ในรองเท้า เวลาเราไปที่หนาวๆ อย่างเช่นไปเล่นสกี หรือว่าไปฮอกไกโดที่มีหิมะเนี่ย ตัวนี้จะช่วยได้ บางทีรองเท้าเรา sneaker แบบไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อใส่ในฤดูหนาวหรือว่าที่หนาวๆนะคะ เราก็จะใช้วิธีนี้ จะติดที่รองเท้าก็ได้ หรือว่าจะติดที่ถุงเท้าก็ได้ ซึ่งส่วนตัวพวกเราก็เคยใช้เนาะ
อ่าเดี๋ยวตอบคำถามนิดนึง
<coughs>
เมื่อไหร่ญี่ปุ่นเปิดประเทศไม่รู้ครับ ต้องรอรัฐบาลประกาศนะ เข้าญี่ปุ่นต้องกักตัวหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่ต้อง
หือ
ต้องกักที่บ้าน
อ่าใช่
ไม่ต้องกักที่สนามบิน
แต่ก็ต้องกักตัวเองที่บ้าน
อ่ากักตัวเองที่บ้าน
เขาก็จะมีระบบเช็คอะไรเงี้ยค่อนข้างเข้มงวด อ่า มาตอบหือ
เดี๋ยวเดี๋ยวแบบปัจจุบันยังมีคนติดโควิดรายวันไหมครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ ห้าหมื่น คนต่อวันนะ
อืม
ก็เป็นสูงที่สุดในประวัติศาสตร์นะ <laughs> ตอนนี้ญี่ปุ่นติด ติดโอไมครอนเป็นหลักนะครับ
ใช่ ต่อมาระหว่างเรื่องเครียดตอบคำถาม เราก็มาดู item กันนะคะ อันเนี้ยก็คือเป็น
สีแดงกับเหลืองต่างกันยังไง
ไหน อ๋อ <coughs> อันนี้เป็นแบบที่เป็นกาวอะไว้ติดกับตามร่างกาย ส่วนอันนี้ก็คือเป็นแบบถือใส่ในกระเป๋า
อ๋อไว้กำ
ใช่ มีกาวกับไม่มีกาว
อ่า โอเค
ส่วนอันนี้ก็คือเป็นมาสก์นะคะ มันจะมีความอุ่นๆนิดๆอะ แล้วเขาก็มีกลิ่นกุหลาบ ยูสุ ลาเวนเดอร์ ซึ่งอันเนี้ยใช้ดีมากๆนะ อย่างบางทีเราทำคอมพิวเตอร์นานๆใช่ป่ะ ก็อยากผ่อนคลายก็มาคล้อง ที่เมืองไทยมีขายแล้ว เมกุลิซึม แนะนำว่าดีจริงๆ ลองหาซื้อดูนะคะ
มีคนบอกว่าแดงเผ็ดมาก
อะไรนะ
เขาลองชิมแล้วเผ็ดมาก
<laughs>
<laughs> ก็
แต่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม ได้ลองชิมแล้ว ระวังชน <coughs> ก็เท่าที่ดูนะ แผงหน้าพวกร้านขายยา พวกสกินแคร์อะไรเงี้ย ก็จะเป็น เอ่อ หน้ากากอนามัยที่ยังคงฮอตฮิตนะคะ ทุกร้านทุกยี่ห้อก็ยังคงมีขายอยู่
ใช่ครับ ขอบคุณครับ ก็ดูแลตัวเองตามปกติแล้วครับ ยังไม่ได้เปลี่ยน ตอนนี้ด้านล่างของร้านอาหารไทยเนี่ยก็มี
ร้านเคบับปะตุรกี
มีมีบาโลกุ เขาเรียกว่าไงนะ บา บา บา
บาลากุ
บาลากุ บาลากุ ก็ไม่รู้ ไม่แน่ใจว่าญี่ปุ่นเขาคงเปิดให้ ให้สูบกันได้นะ
แต่มันก็แอบอันตรายนะ เพราะว่าช่วงนี้นะ
อ่า
ใช่ไหม
อันนี้ก็เป็น
อิซากายะ
คล้ายๆอิซากายะใช่ไหม
ช่วงหน้าหนาวเขาก็จะมีพลาสติกนะคะ ที่
อ่า
ที่มาคลุมอยู่ตรงนั้น อ้าว ร้านข้าวไคเซนโดเรากลับมาเปิดแล้ว
คิดว่า
ก่อนหน้านี้คือเขาปิดไปนะคะ ร้านนี้แบบสาวแซ่บมากินกับลุงจี๊ดนะ ก็ราคาไม่ ไม่ได้แพงมากนะ ก็ถือว่าไม่ถึงไม่เกินพันเยน แบบพันเยนก็มีนะคะ ก็ราคาน่ารัก มีที่นั่งติดแอร์ มีห้องน้ำนะ แล้วก็นั่งได้ อันนี้ก็เป็นซอยเล็กซอยน้อยนะคะ ที่มีร้าน เอ่อ อิซากายะแทรกตัว ในช่วงฤดูหนาวอ่ะ เขาก็จะมีแผ่นผ้าพลาสติกมาคลุมเพื่อแบบกันลมเนาะ ตรงนี้คนเยอะจังเลย น่ากินน่ากินเนาะ เนี่ยนะคะ อ่า ตรงซอยนี้นะคะ ร้านไทยากิร้านโปรดสาวแซ่บแบบปิดไปนะ ไม่รู้จะเปิดเมื่อไหร่ ส่วนด้านขวามือนะคะ ก็เป็นร้าน สิบแปด บวกนะคะ Love Goose อันนี้ สิบแปด บวกเท่านั้นนะคะ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่สิบแปดบวกเลยนะ นะอนิเมะ
ซ้ายไม่ใช่ ใช่ ขวาใช่ น่ากินเลือกไม่ถูกใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆ ซิงซิงที่มีอยู่จริงนะคะ เข้าเลย หมดวัยแล้วค่ะ มันไม่ตื่นเต้นแล้วค่ะ ถ้าเป็นสมัยวัยรุ่นเราก็คงแบบว่า เออ ยังตื่นเต้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ตรงนี้สาวแซ่บก็เดินย้อนมาถึง เอ่อ โซนด้านหน้า ร้านเนี้ยขายซีดี เป็นซีดีแบบว่าซีดีเพลงเก่า